เปิดใจเฟรชชี่ ม.ดังภาคอีสาน ถูกเพจโพสต์รูปและแคปชั่นบูลลี่รูปร่าง จากกรณีที่เพจอ้างชื่อมหาลัยดังแห่งหนึ่งในภาคอีสาน ได้โพสต์ภาพรูปจัดปฐมนิเทศนักศึกษาชั้นปีที่ 1 แต่กลับมีอยู่รูปหนึ่งที่มีแคปชั่นว่าเฮ็ดอืดปืดซึ่งมีความหมายที่ไม่เหมาะสมในเชิงล้อเลียนแซวรูปร่างของน้องเฟรชชี่ทำให้เพจโดนชาวโซเชียลถล่มว่าเป็นการกระทำที่ถือเป็นการบูลลี่และเหตุการณ์นี้ไม่ควรเกิดขึ้นก่อนที่เพจจะโดนลบไปในที่สุดเกี่ยวกับเรื่องนี้ทีมข่าวได้ติดต่อไปยังน้องเลมอนน้องเฟรชชี่ปี 1 วัย 19 ปี น้องเล่าให้ฟังว่ามหาวิทยาลัยเปิดเทอมตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2563 แต่เพิ่งมามีการปฐมนิเทศไปเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมา ส่วนเรื่องที่ถูกบูลลี่ตนรับรู้แล้วโดยส่วนตัวไม่ได้คิดอะไรมากแต่ลึกๆก็รับไม่ได้แต่ว่าตนไม่ค่อยสนใจเรื่องแบบนี้อยู่แล้วใครจะทำอย่างไรก็ปล่อยเขาไปไม่อยากให้ใครต้องโดนกระทำแบบตนและอยากให้ทางเพจออกมาขอโทษแม้ว่าตอนนี้เพจถูกลบไปแล้วน้องเลมอนบอกว่าตอนนี้ก็ใช้ชีวิตตามปกติไปเรียนที่มหาวิทยาลัยสภาพจิตใจดีขึ้นมากแล้วมีหลายคนให้กำลังใจและปกป้องเพื่อนทุกคนก็ให้กำลังใจตลอด